โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมครับผมที่จะมารีวิวรถ PPV 7 ที่นั่งรถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆนะ ให้พี่ๆได้รับชมกันเลยครับผมมีทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยจริงๆ และวันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X 1.9 นะครับผมตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินสี silver สวยๆแบบนี้ครับผมคันนี้ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยรถปี 2018 ครับ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทครับผม พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ 0902989893 ได้เลยครับผม คันนี้ผ่อนสบายๆนะ เริ่มต้นที่ 13,000 ถึง 14,000 นะครับผม แถมยังได้ตัวดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผม 2.59 ผ่อนสบายๆกันเลยครับผม เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูกันนะครับผมคร่าวๆ คันนี้ก็ถือว่ามีออปชันเยอะนะครับสำหรับเจ้าตัว Mu-X ถึงจะเป็นไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ แต่ว่าออปชันเยอะเหมือนเคยครับ เพราะว่า Mu-X นี่เขาเด่นเรื่องออปชันอยู่แล้ว เริ่มกันที่ไฟหน้าเลยครับผมโคมไฟหน้านะได้มันเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับรถปี 2018 ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยโคมไฟใสๆแบบนี้ครับ และที่สำคัญยังมี Daytime Running Light มาแล้ว สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดูกันตอนสตาร์ทเครื่องจะเห็นกันได้ชัดเจนครับกระจังหน้าเป็นสี silver นะครับ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย และก็ได้กันชนด้านล่างนะครับ มาเป็น part สีดำแบบนี้ตัดกับสี silver ของตัวรถครับ สภาพถือว่าสวยงามนะครับผมสามารถใช้วิ่งงานได้หรือว่าไปท่องเที่ยวกับครอบครัวก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม ในส่วนของตัวล้อนะครับผม ในช่วงล้อนะ ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 16 ครับผม แม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานครับผมมีโลโก้ Isuzu ชัดเจน แบบนี้เลยครับ ได้มาเป็นยางดันลอปนะ ยางดันลอปปี 22 ด้วย ดอกยางยังแน่นๆอยู่แน่นอนครับผม รัดมาทั้ง 4 เส้นเลยนะสำหรับยางดันลอป ยางก็ถือว่าท็อปแล้วนะ ดันลอปราคาแบบนี้ กระจกมองข้างนะครับผมนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถ สี silver ครับ สีบรอนซ์เงิน มีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็กันสาดนะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกัน เป็นโลโก้ MU-X นะครับกันสาดมาจากโรงงานเดิมๆ ของแท้แน่นอนครับผม ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะ คันนี้คือสภาพเดิมทุกอย่างครับผม เครื่องยนต์ 1.9 ก็ลุยได้ท่องเที่ยวได้ครับผม ใช้ในเมืองยิ่งดีเลยครับ นี่ครับ สภาพรถคือสวยงามมากๆนะครับผม คันนี้ผมเคยลอง test drive ไปให้ดูแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเป็นคันนี้ คือแบบสภาพเป็นแบบนี้เลยครับผมใช้งานง่าย ๆ มาดูกันต่อที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ทุกอย่างชัดเจนอยู่ครบครับ ไฟท้ายนี่ ไฟท้าย ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยโคมไฟใสๆแบบนี้เลย ครับผม แล้วก็ได้ไฟทับทิมมาแล้วใน part ด้านล่าง ตรงนี้เป็นกันชนสีเทาเข้มเหมือนกันนะครับผม และที่สำคัญคันนี้ก็ได้ตัว เซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ ด้านหลัง ด้านบนนะครับจะเป็น นี่ครับ ไฟเบรกตรงนี้3นะครับ ติดมาให้แล้ว อันนี้มีกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ มองเห็นได้ชัดเจนแน่นอน รถเดิมๆนะครับ ดูได้หลังคาสะอาดสะอ้าน ไม่มีร่องรอยนะครับผม สี silver นี่ก็สวยนะ ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู นี่ครับ เปิดง่ายๆนะ กดปุ่มแล้วเปิดตามสไตล์ Mu-X แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะใหญ่ๆประมาณนี้นะครับผม สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะกระเป๋าเดินทางเนี่ย เก็บได้เลย ตรงนี้มีช่องใส่ของให้นะครับผม สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เปิดปิดได้ปกติครับผม แล้ว ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งขวาครับผม ตรงนี้เลย ดึงออกแล้วก็เอามาใช้งานได้ครับผม เบาะหายไปไหน เบาะแถว3มีนะครับผม แต่ว่าเราพับเรียบให้ดู เพื่อให้เห็นถึงความกว้างใหญ่ครับผม สามารถวางสัมภาระได้เยอะพับเรียบไปแบบนี้เลย ไม่เกะกะแน่นอนครับผม ฟังก์ชันก็มีนี่นะ พวกที่วางแก้วอะไรมีมาให้ครบแล้ว เราพับเบาะขึ้นนี่ครับ พับง่ายๆ ดึงเชือกตัวนี้ขึ้นมา เนี่ยครับ ใช้งานง่ายๆนะ ก็สามารถกลายเป็น แถวที่นั่งแถวที่3ได้แล้วครับผม นั่งสบายๆใหญ่ๆๆแล้วก็ ยังเหลือพื้นที่สำหรับใส่สัมภาระนะครับผม แบบนี้เลย นี่ครับ ให้ดูความเดิมสักหน่อยแล้วกัน นี่โช้คเดิมๆนะครับผม ตีนยางไม่มีการแตกการรั่วการซึม ปั๊ม L ปั๊ม R นะครับน็อตไม่มีการขัน ทุกอย่างคือเดิมนะครับ เดิมโรงงานแถมคันนี้ราคาเบาด้วยราคาเพียงแค่689,000 บาทครับผม ได้รถ ครอบครัวไซส์ใหญ่ไปใช้กันในครอบครัวกันสบายๆเลยครับ อันนี้ก็สามารถรับผู้โดยสารได้นะ รับผู้โดยสารหรือว่าจะเที่ยวกับครอบครัวนะ ใช้งานในเมืองคืออเนกประสงค์มากๆ ใช้งานได้หมดเลยครับผม ยางก็ปีใหม่แล้วไม่ต้องเปลี่ยน คือมาจับจองกับผมก็รับรถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ โอเค รับปิดก็ดึงลงมาปิด นี่ทีเดียวสนิท แบบนี้เลยครับผม ไม่มีปัญหาในการใช้งานจริงๆ ช่วงลงช่วงล่างนะ อ่ะ เอาสักหน่อยแล้วกัน โอ้ยางล้อไหลใหม่มากอะ นี่ครับ ล้ออะไร สภาพเนียนๆครับผมมีแค่ฝุ่นเกาะ ดอกยางครบเลย ไม่ได้โดนพื้นเลยเนี่ยยางล้ออะไร และช่วงล่างนะครับ ไม่มีสนิมเกาะนะ มีแต่คราบฝุ่นนะที่เห็นนะ คือแบบ สภาพเดิมๆมากทุกอย่างเดิมหมดครับ ใหม่ด้วยคันนี้ ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ เจ้าของไม่ได้เอาไปลุยไปเอาไปมั่วนะครับ เจ้าของคนเก่า นี่ครับ แชสซี ไม่มีการประติดประต่อนะ โครงสร้างเดิมๆครับผมทางเรารับประกันอยู่แล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งไม่มีแน่นอนครับผม มาดูฝั่งห้องผู้โดยสารกันสักเล็กน้อย ด้านในก็คุมโทนมาด้วยสีดำครับผม คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าก็นั่งสบายเหมือนกัน เพราะว่าเขาดีไซน์มาแบบ มีลวดลายนะครับผม ช่วยให้กระชับเวลานั่ง แล้วก็เวลา จอดตากแดดไม่ร้อนครับผม เบาะผ้าเนี่ย มันไม่ดูดซับความร้อนนะครับ แล้วก็แอร์นะครับผมแอร์บนเพดานมีมาให้ทุกแถวครบๆแล้วแบบนี้ control แอร์เองได้นะครับสำหรับผู้โดยสารไม่ร้อนแน่นอน ไม่ต้องแย่งแอร์กันครับ นั่งได้สบายๆที่นั่งก็กว้างใหญ่เช่นเคยครับผม อันนี้ราคาเบานะ เป็นรถครอบครัวที่ราคาเบาราคา 689,000 บาท ต้องรีบจับจองแล้ว เพราะผมคาดว่าน่าจะมาไวไปไวนะครับผม มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับผม เนียนๆ นี่ครับ แผงประตูคุมโทนมาด้วยสีดำเหมือนกัน แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ1ออโต้ เบาะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันครับผม อันนี้ นี่ครับ นั่งสบายนะเบาะผ้าไม่ใช่ไม่นั่งสบาย เป็นรถครอบครัวต้องนั่งสบายแล้วครับผม และพื้นที่ยังกว้างขวาง ดู อันนี้ใช้งานน้อยมาก ม่านกันแดดยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยครับผมทั้งสองฝั่ง สภาพแบบใหม่ ๆ เลยพวงมาลัยครับพวงมาลัยเดิมๆพวงมาลัยอีซูซุเดิมๆจากโรงงานครับผมอาจจะมีฝุ่นเกาะบ้างเดี๋ยวเราทำการสปาให้รอบคันไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเหมือนได้รถใหม่กลับบ้านแน่นอน โลโก้ไม่มีสนิมเลยเห็นไหมไม่มีการถลอกนะพวงมาลัยมีแต่รอยฝุ่น ก็ถือว่าใช้งานน้อยนะใช้งานน้อยจริงๆ ราคา800,000ไม่ใช่860,000ไอ้689,000โอเคโทษทีนะครับผมช่วงนี้ลิ้นพันๆหน่อยสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเค นี่ครับให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์อันนี้ไมล์แค่120,000นะ ไม่ได้เยอะนะครับผมไมล์120,000ปี2018ยังใช้งานกันต่อได้ยาวๆ ถ้าไมล์ถึง200,000รถปี2018ผมถึงจะคิดว่าเยอะอันนี้กำลังพอดีครับผม ไม่ได้เยอะจนเกินไปเวอร์ขนาดนั้น นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์2หลุมแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็วครับผม แล้วก็มีวิทยุที่สามารถเปิดเพลงฟังเพลงได้ครับผมวิทยุ FM AM เสียบสาย USB ได้เสียบสาย UX ได้เปิดเพลงฟังกันได้นะครับผม รับรอง ไม่ใช่รับรองรองรับบลูทูธ MP3 ทุกอย่างเลยครับแอร์ระบบมือหมุนนะ แบบนี้แอร์เย็นเพลงเพราะอย่างเคยครับสำหรับเจ้าตัว MU-X นะฟังก์ชันก็จะประมาณนี้คอนโซลสะอาดสะอาดแบบนี้เลยครับผม นี่ใบสคบก็มีมาให้นะครับผมถูกต้องตามกฎหมาย เราขายแบบไม่โกงราคาแน่นอนครับผมเนี่ยม่านกันแดดใหม่ๆเลยนะนั่งสบายนะเบาะผ้า ผมว่าก็โอเคนะสำหรับพี่ๆที่อยากประหยัดงบนะครับผม อันนี้ก็จบอยู่เหมือนกัน ได้รถครอบครัวขับกลับต่างจังหวัดสบายๆเลยนะครับขนของได้เยอะขนสัมภาระได้เยอะสำหรับครอบครัวใหญ่นะผมว่าเหมาะมากๆและอยากจะประหยัดงบนะครับผม อันนี้จ่ายยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยเหมือนกันครับ และแถมยังได้ตัวดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วย 2.59 นะผ่อนสบายๆไปเลยออกรถได้ทุกสาขาอาชีพไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผม โอเคมา เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังกันด้านล่างนะครับผม โอเคครับผมขอตั้งกล้องแป๊บนึง นี่ครับ สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะอันนี้ถึงจะไม่ใช่ตัวท็อปแต่ว่า ก็สวยอยู่เหมือนกันอเนกประสงค์เหมือนกันครับผมใช้งานได้ดีเหมือนกันเพราะเรารับประกันทุกคันนะครับผมการันตีคุณภาพ เราคัดเกรดทุกคันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะสำหรับเจ้าตัว Isuzu Mu-X 1.9 นะครับผมขับเคลื่อน2ล้อรถปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 เท่านั้นกับราคาสุดพิเศษครับราคาเพียง 689,000 บาทครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับจัดยอดได้เต็มแน่นอนไม่ต้องห่วงกับดอกเบี้ย 2.59 ครับพี่ๆท่านไหนสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะรีบติดต่อเข้ามาได้ที่ 0902989893 ได้เลยครับผม ทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะ ไม่ต้องเดินทางมาเองก็ได้แต่ถ้าพี่ๆอยากมาลองขับหรือว่า มาดูรถได้ด้วยตาตนเองก็เรียนเชิญนะครับเสรีไทย68แยก1บริษัทเพชรยนต์ครับผมมาไม่ถูกโทรสอบถามผม 0902989893 ครับผม ก่อนไปนะครับก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมและก็อยากให้ผมรีวิวรถคันไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเยอะๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและรถคันหน้า ที่จะเข้ามาใหม่จะเป็นคันไหนเดี๋ยวมารอรับชมกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ